วันนี้มีลูกค้ากรุ๊ปทัวร์จองหมึกผัดน้ำดำ ยี่สิบ จาน เราจะมาเตรียมวัตถุดิบทำน้ำซอสกันก่อน วัตถุดิบที่ทางร้านใช้ก็มี รากผักชี กระเทียม หัวหอม พริกไทยและดีหมึก เอาทุกอย่างมาปั่นรวมกันให้ละเอียดแบบนี้เลย เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วก็ไปผัดเครื่องกันได้เลย ตั้งไฟใส่น้ำมันใส่กระเทียมลงไปผัดก่อน ตามด้วยเครื่องที่เราปั่นไว้ ผัดไปเรื่อยๆ จะได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศ จากนั้นก็เติมน้ำ ตามด้วยเครื่องปรุง สำหรับ ยี่สิบ จานในวันนี้ เครื่องปรุงที่ใส่คือ น้ำมันหอยหนึ่งชาม น้ำตาลห้าช้อน ผงนัวนิดหน่อย ซีอิ๊วขาวห้าตะบวย ซอสปรุงรสฝาเขียวสามตะบวย ผัดให้เข้ากันแค่นี้ก็ได้น้ำซอสสำหรับผัดหมึกผัดน้ำดำแล้วครับ จากนั้นก็นำหมึกมาผัดกับซอสที่เราเพิ่งเตรียมเมื่อกี้ ผัดให้เข้าเนื้อ ก็พร้อมตักใส่จานได้เลย ลองไปทำกันดูนะครับ รอบหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรให้ดูอีก คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครมาเที่ยวหาดเจ้าหลาว อย่าลืมแวะเข้ามาชิมหมึกผัดน้ำดำของเรานะครับ